สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูสถานที่ออกกำลังกายด้วยกันนะคะ เราจะเดินไปด้วยแล้วก็คุยกันไปด้วย ก่อนอื่นป้าขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ป้าชื่อป้านิดนะคะ อายุ 47 ปี จุดเริ่มต้นที่ป้ามาออกกำลังกายก็คือ ป้ามีอาการเวียนหัวมาก บ้านหมุนเลยค่ะ เป็นมาเรื่อยๆ คิดว่าคงนอนน้อย เวลาวันไหนไม่ได้ทำงานป้าก็เลยจะนอนให้เต็มที่ แต่อาการก็ไม่หาย มันทรมานมากค่ะ ยืนไม่ได้เลยและจะล้มอยู่เรื่อย ลุกหรือนั่งเร็วนี่ไม่ได้เลยนะคะ ป้าไม่รู้จะทำยังไงก็เลยค้นหาอาการตัวเองทางอินเทอร์เน็ต เห็นเขาบอกว่าอาการอย่างนี้น่าจะเป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน ต้องไปหาหมอหรือไม่ก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายค่ะ คือแบบว่าป้าเป็นคนไม่ค่อยชอบไปโรงพยาบาลเท่าไหร่ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ก็เลยลองลุกมาออกกำลังกายดูค่ะ ออกกำลังกายด้วยตัวเองที่บ้านนี่แหละค่ะ ทำท่าง่ายๆไปก่อนอย่างกระโดดตบวันละ 10-20 ครั้ง ทำไปเรื่อยๆวนไปค่ะ อาการเวียนหัวก็ยังไม่หาย พอออกกำลังกายได้ประมาณ 3 วัน อาการเวียนหัวก็ค่อยๆลดลงนะคะ ก็เลยทำไปเรื่อยๆได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ปรากฏว่าอาการบ้านหมุน อาการเวียนหัวหายไปเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าเราน่าจะจริงจังกับการออกกำลังกายได้แล้ว เพื่อสุขภาพของเราเอง เพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่นะคะ คิดแต่ว่าจะทำแต่งานหาแต่เงินอย่างเดียว เรื่องออกกำลังกายไม่เคยคิดถึงเลยค่ะ จนเราอายุมากขึ้น ร่างกายเราก็อ่อนแอลงนะคะ อยากบอกทุกคนว่าป้าออกกำลังกายมาได้ปีกว่าๆแล้วค่ะ เชื่อไหมคะทุกคน ป้าไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลยนะคะ ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นค่ะ ทำอะไรก็ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนเมื่อก่อน ดูบรรยากาศสวยๆ แล้วก็คุยกันไปด้วยค่ะ วันนี้ป้าจะพาเดินรอบหนองสมบูรณ์1รอบนะคะ ระยะทางประมาณ 3.3 กิโลค่ะ วันนี้คนที่มาออกกำลังกายจะน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าโควิดระบาด ปกตินี้จะเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะวิ่งจะเดินและปั่นจักรยาน เลนฝั่งขวามือฝั่งนั้นนะเป็นที่ปั่นจักรยานนะคะ จะปั่นสวนทางกันกับคนที่วิ่งกับเดินนะคะ ดูบรรยากาศสวยๆรอบหนองนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะทำให้เราสามารถออกกำลังกายได้นาน บรรยากาศน่ามาเดินเล่นพักผ่อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราสามารถให้อาหารปลาได้ด้วยนะคะ หนองน้ำนี้ปลาเยอะมากเลย นี่คือสะพานไม้นะคะ สามารถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของหนองน้ำได้เลยค่ะ เป็นจุดถ่ายรูปเซลฟี่ยอดนิยมเลยนะคะตรงนี้ ก่อนที่ป้าจะออกกำลังกายน้ำหนักป้าอยู่ที่ 65 กิโลกรัมนะคะ ป้าออกกำลังกายได้ปีกว่าน้ำหนักลดไป 10 กิโล ตอนนี้เหลือประมาณ 54 กิโลค่ะ นี่คือสนามกีฬานะคะ โดยปกติเด็กวัยรุ่นจะมาเยอะมากค่ะ ทั้งสนามบาส สนามแบดมินตัน และก็ฟุตซอลนะคะ แล้วก็มีเต้นแอโรบิกด้วยนะคะ และนี่คือจักรยานให้เช่านะคะ คันละ 20 บาทค่ะ เราสามารถปั่นได้ตลอดเลยค่ะ จนกว่าเขาจะเก็บร้านนะคะ มาชมบรรยากาศสวยๆกันก่อนนะคะ นี่คือแรงบันดาลใจของป้าเองนะคะ ที่ป้าจะมาออกกำลังกาย ป้าสามารถอยู่ที่นี่ได้หลายชั่วโมงนะคะ คลิปนี้จึงอยากจะมาชวนเพื่อนๆมาเริ่มต้นออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ เพื่อสุขภาพของเราเองนะคะ พักผ่อนให้พอกินอาหารให้มีประโยชน์ แล้วก็มาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ และเพื่อนๆที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ถึงแม้ว่าเราอายุจะเยอะแล้ว แต่เราก็สามารถออกกำลังกาย เริ่มต้นออกกำลังกายตอนนี้ได้นะคะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะ โดยปกติป้าจะออกกำลังกายตอนเช้าที่บ้านนะคะ แต่เวลาวันไหนที่ไม่ได้ทำงานหรือว่าหยุดงาน ป้าก็จะมาที่นี่เป็นประจำค่ะ มาปั่นจักรยานบ้าง มาเดินเร็วบ้างค่ะ นี่คือมังกรสัญลักษณ์ของหนองสมบูรณ์หรืออุทยานสวรรค์นะคะ สวยงามมากค่ะ คลิปต่อไปป้าจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายด้วยท่าง่ายๆ เหมาะสำหรับทุกคนที่จะเริ่มต้นออกกำลังกายนะคะ โดยที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนยังไง ป้าจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายไปพร้อมกันค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ